ช่วงนี้ก็รอรอทุเรียนนะคุณโยมนะเอา เอาโอ้ยนั่นเรามาดูที่โอ้ย กินแซ่บๆ <laughs> แต่มีขยะยังไม่ได้เก็บนะคุณโยมนะตรงนั้นกวาดแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บ บ้านจ๋อ ก็จะพากันทำความสะอาดนะ อาจจะวันเว้นวันบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ ไหนลูก อ๋อมาหยิบเอาเอง โอ้โหแล้วมาข้างๆเลยนะ โอ้โห กินแซ่บๆคนเดียว นะ เออแล้วมากินข้างๆอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ <laughs> ไม่กินก็ได้อันนั้นอ่ะคือเขาชอบกินอันที่อ่อนๆนะคุณโยมนะ ชอบกินอันอ่อนๆ พรุ่งนี้เดี๋ยวได้กินทุเรียนลูก โยมออนอมาเอาทุเรียนมาให้ โอ้ยแซ่บๆโยมโอ้ยเต็มคาราเบลเลยก็มีคุณโยมนะส่งมาให้นะคุณโยมนะอ่าส่งผักกาดมาเป็นผักกาด เป็นเอ่อ แก้วมังกรเป็นเงาะอย่างเงี้ยนะส่งมาให้ คือดีที่สุดก็เป็นประมาณนี้คุณโยมนะอ่าพวกขนมขนมเนี่ยไม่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  สัตว์ไม่ค่อยจะควรให้ทานมาก คือนานๆทานได้คุณโยมถ้าเป็นขนมนะแต่ไม่ควรจะให้ทานบ่อย นะถ้าเป็นพวกขนมขนม หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย โอ้กินไปโยม เออ กินตาแสบแต่ว่า เออ ก็กินไปตาแสบแต่ เออยำเอายำเอาหมดแล้วบัดโธ่ <laughs> บ่ต้องห่วงนะ บ่ยานน้ำท่วมหยังสักอย่างจังสันนะ <laughs> นะเพราะบ้านจ๋อไม่ต้องกลัวน้ำท่วมคุณโยม นะ เพราะว่าอยู่สูงนะคุณโยมนะ แสบๆคุณโยมว้ายกรอบหอม บ่ต้อง ไม่ต้องจิ้มน้ำพริกเลยคุณโยม นะไม่ต้องจิ้มน้ำพริกเลย คงจะหิวแล้วโยมดูทรงแล้วนี่ นะ แซ่บๆคุณโยม นะพอดีนั่งใกล้คุณโยมมันก็อาจจะ ไม่ได้เต็มตัวนะคุณโยมนะเพราะนั่งข้างอาตมาภาพเลยนะ นะเออเออ เออ กินน่าอร่อยมากคุณโยม ท่านประธานจ๋อของเรา หมดแน่นอนมา เลยนะหมดแน่นอนในผักกาดกอนี้นี่ โอ้โหตกลงห่วงหรือหิง่วงหรือหิวเนี่ย เอฟ ซี ถามง่วงหรือหิวตกลงอ่ะ หิวหรือง่วง <laughs> เจริญพรญาติโยมนะ ขอรักพระอาจารย์ดูแลดูแลเวลาพระอาจารย์มาทำคลิปจ๋อจะรู้เรื่องและเข้าใจที่พระอาจารย์พูดสาธุคุณโยม นะเหมือนเด็กคุณโยมนะ เหมือนเด็กอ่ะ จ๋อ เขาก็จะมีความน่ารักของเขาอยู่คุณโยม ก็จะ ไม่เหมือนกับลิงทั่วไปคุณโยม นะไม่เหมือนกับลิงทั่วไปนะ ก็จะรู้ภาษา กว่าลิงตัวอื่น คือรู้ด้วยนะตรงนี้มันมันอร่อยคุณโยม นะเพราะว่า <laughs> มันเป็นข้างใน นะมันจะอ่อนแซบ สาธุ เวลาฝนตกไม่เปียกใช่ไหมไม่เปียกคุณโยมมีหลังคานะ มีหลังคากันอยู่ พอฝนตกจ๋อจะลงมานอนข้างล่าง นะเพื่อที่จะไม่ให้ฝนเปียก ตอนนี้ก็เอา ของกันละกันฝนโยม แต่กันได้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเพราะว่าซื้อเป็นแผ่นสังกะสีมาคุณโยมอาตมาภาพสั่งเป็นแผ่นสังกะสีมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเอามาทำ นะเป็นแผ่นสังกะสีคราวนี้ก็จะเอามาเอามากั้นดีๆเพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้จ๋อเนี่ยเปียกฝนคุณโยม โอ้ยจ๋อ กินไปด้วยเยี่ยวไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอลูกอืม เออ กินไปด้วยเยี่ยวไปด้วยเว้ย เต็มเลยเนี่ย เต็มคาราเบลเลยโยม โอ้ ไข่ก็ย้ายใหญ่เอาไปจับแมลงโยมชอบจังเลยแมลงน่ะ อืม อืม แซ่บๆกันโยม อ่ะตอนนี้ก็ นั่งกินแซ่บๆ ท่านประธานจ๋อของเรา อันนี้ก็ เอฟ ซี